เป็นถุงสุ่มซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็เป็น
อันนี้ เขี้ยว
ฟันปลอม แล้วก็ อันนี้ของอันนี้ อันนี้ของอันนี้หม้อจิ๋ว สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแกะกล่องสุ่มกันนะ
สวัสดีค่ะ กล่องสุ่มกันนะคะ ถุงสุ่มกับกล่องสุ่ม
มี
อืม
มีอันนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นถุงสุ่มซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็
อันนี้ Transformer
อืมมีผักส้ม
ของ Transformer เป็นรถ
อืม
อันนี้
หุ่นยนต์
อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มเครื่องปั้นดินเผาจิ๋วนะแต่เรา
อู้
อืม
ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรข้างใน
อ่าลองแกะ
อ่า เดี๋ยวเรามาลองแกะกัน
ใช่ แกะอันนี้ก่อน
อันนี้มีสองแบบ เดี๋ยวเรามาลองแกะ Transformer ก่อน เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ
ใช่
เดี๋ยวเราลองแกะกัน แกะยังไง
ฉีกไปเลย
ไม่มีรอยฉีก
ฉีกไม่ได้
ไม่มีรอยฉีกกันเลย
ตัดกันเลย
เอากรรไกรมาตัดแล้ว
อู้อะไรแดงๆอ่ะ
ได้อะไร โอ้
อ๋อ
ไว้ข้างในเป็นแค่เนี้ย ไม่มีอะไรเลย
มีแค่ลูกอมส้มเอง
ไม่มี ไม่มีอะไรเลยอะ
อืม
ลูกอมส้ม
มีเป็น
เขี้ยว
ฟันปลอม แล้วก็ลูกอมหนึ่งเม็ด
เป็นเขี้ยวของแวมไพร์
ซองนี้ของซองนี้ของ Transformer
ทรานส์ฟอร์เมอร์
เดี๋ยวเรามาลอง อันนี้ตัวอะไรนะ
อ่าไอรอนแมน
ไอรอนแมนดูดิว่าเราจะได้อะไร
ไอรอนแมน ซองที่สอง อืม ตัดหัว ขาดเลย
หนึ่ง สอง สาม ได้เต่า
สาวเล่นยังไง
ลูกอม แล้วก็
ลูกอม
สติกเกอร์โปเกมอน
ใช่เหรอ ใช่ใช่
ใช่ เป็นโปเกมอน อ่ะ
ลูกอมส้มอีกแล้ว
อันนี้ของอันนี้ อันนี้ของอันนี้ นี่
ใช่
ได้แค่นี้เองของซูเปอร์ฮีโร่
ต่อไปเครื่อง เครื่องปั้นดินเผาแกะ
อันนี้ อันนี้เครื่องปั้นดินเผาจิ๋ว
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูที่แกะตรงไหน
แกะตรงไหนนะ นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ แกะได้ไหม เอากรรไกรตัด
แกะไม่ได้ อุ้ย ข้างในก็จะเป็น
นี
นี่
่
ไหนอ่ะ
นี่ ข้างในมีเครื่องปั้นดินเผาอยู่หนึ่งอัน
อืม
เดี๋ยวเราลองเทออกมา
อุ้ย
อุ๊ย ได้เป็นหม้อใช่ไหม หม้อจิ๋ว
น่าจิ๋ว
ไม่มีแล้ว มีหนึ่งอัน หม้อจิ๋ว ไว้จำจิ้มจุ่ม
อืมแค่นี้นะ
จิ้มจุ่มแค่นี้
โอ้ยกยกขึ้นดิ ยกขึ้นดิดูดิ
อืม นี่
โอ้โห
เล็กเล็ก
เดี๋ยวเราจะทำหมูจุ่มกินกัน จิ้มจุ่ม
ค่ะ
โอ้โหแค่เนี้ย
อืม
อันนี้เอง
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
มีแต่หม้อจิ๋วเดี๋ยวค่อยรอบหน้าทำหมูจุ่มจิ๋ว
ได้หม้อจิ๋วหนึ่งใบ รอบ รอบหน้าเราจะทำหมูจุ่มกินกัน
เออ
โอเค
แต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย